โอ้ย
เอา เอาละเริ่มปฏิบัติการละ
ใช่
ว่าใครคืออองชองเต
อืม
เดี๋ยวขอพูดเลยก่อน เรื่องไอ้หนังสืออองชองเตเนี่ย
อืม
เล่มที่ยังอยู่กับห้องสมุดตอนแรกเนี่ย
อ่า
อ่ะฮะ
ตะกี้แอบมองอีกทีนึงแล้ว
อืม
ไม่มีไอ้ที่เป็นเป็นเลขหมวด
เรียกหมวดหนังสือใช่ไหม
เออ เหมือนกับเล่มอื่นๆนะ
อืม
หรือว่าจะมีใครตั้งใจเอามาไว้ในนี้หรือเปล่าเพราะว่ามัน
อืม
อืม
เป็นหนังสือฝรั่งเศส
อ่ะฮะ
เหมือนจงใจเอามาให้ไว้ที่นี่เพื่อจะให้ทิวไปหยิบมาอ่าน
ใช่
อืม
แล้วก็เขียนด้วยหรือเปล่า เพราะว่าทั้งตัวละครอ่าตัวของภูผา
อืม
กับอีกตัวละครหนึ่งที่
ที่ยังไม่บอก
อืมอืม
ยังไม่
ชื่อ
อืม
บอกชื่ออ่ะ
อืม
ที่แนวๆแบบว่าน้องชื่ออะไรนะ
น้องฟุกเหรออ่า
เออน้องฟุกอ่ะเออที่เขายังไม่ได้บอกชื่อเนาะ
อ่าอ่า
เหมือนเขาพูดถึงเรื่องบอกว่าให้เขียนอ่าแบบว่าอย่างอย่างเช่นตัวของภูผาเขาจะบอกว่าถ้าถ้าแบบ
อืม
ไม่มีอะไรทำเออก็
เออ
ก็ให้เขียนดู
ให้ลองเขียนอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เขียนไดอารี่อะไรเงี้ยเพื่อเป็นการฝึกภาษาส่วนอีกตัวละครหนึ่งก็บอกว่านั่งอยู่ในห้องสมุดเบื่อๆที่ไม่ได้ทำอ่ะก็ไปหาอะไร
อืม อืม
เขียนอะไรเล่นเออ
เขียนไป
เออ
เออมันก็เลยแบบอืม
แต่ถ้ามองความเป็นเรื่องความบังเอิญอะกับการที่จะต้องเป็นสมุดเล่มนั้นอะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
มันก็ดูจะแบบก็ดูจะยากนิดนึงกับการที่จะหยิบต้องเป็น
เออ
ใช่
เล่มนั้นเพราะว่าหนังสือมันเยอะมากเอออะไรเงี้ย
ใช่ไหม เออเราก็ไม่รู้ไงแต่แต่ข้อสงสัยคืออย่างที่เราบอกคือมันไม่มีเลขหมวดติดเหมือนอย่างเล่มอื่นๆแล้วแบบว่าการที่จะเอาหนังสือเล่มหนึ่งมาเปลี่ยนอ่ะกับอีกเล่มหนึ่งอ่ะเราต้องคิดเหมือนกันเฮ้ยมึงมีเลขหมวดติดว่ะเราจะทำยังไงให้มันเนียนที่สุดวะแต่อันนี้เหมือนแบบเห็นเล่มนี้ไม่มีอ่ะกูก็มาแทนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม เออ อืม อ่ะฮะ
อืม
ก็อาจจะเฉลยตอนหลัง
ใช่
อืม
ก็ต้องไปรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งเนาะว่าจะเป็นยังไงกับเรื่องเรื่องนี้นะครับแต่ว่าใครเป็นคนเขียนนี่แหละ
อืม อ่ะฮะ
อืม
แต่เมื่อกี้แอบแอบสักครู่แอบฟังเสียงแล้วเสียงก็เหมือนกับนั่นอยู่นะ เหมือนน้องฟุกอยู่นะ
เออเออ
อืม
เสียงที่พูดออกมาแต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะแต่สองตัวละครนี้คือแบบพยายามที่จะเข้าหาทางด้านของ
ใช่ใช่
อืม
น้องทิวเนี่ยหนักเลยโดยเฉพาะตัวภูผาเนี่ย
อืม ภูผา
เข้ามาได้ไงก็ไม่รู้อยู่ดีก็เข้ามาเลยแต่เขาก็มี story เขาก็บอกว่าอ่ะเป็นเป็นเลขรหัสเป็นเป็นพี่รหัสกับน้องรหัสที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเป็นคนสุดท้ายของรุ่นพอดีก็เลยได้เป็นน้องรหัสแล้วก็เลยแบบเหมือนอยากมาดูแลแต่เรื่อง
พี่เออเป็นพี่รหัสน้องรหัสเออ อืม
story เรื่องของความรู้ได้ไงว่ามาจากฝรั่งเศสอันนี้อย่างที่โอบอกคือมันไม่แปลกเพราะใครๆก็รู้อยู่แล้ว
อืม มันเป็นเรื่องพื้นฐาน
อืม
ว่าเขาเป็นลูกของใครเอออะไรอย่างงี้ก็รู้ว่าเขาก็ต้องสืบได้แหละว่ามาจากไหนอะไร
เพราะว่าทุกคนรู้ว่าอืม อืมแต่ว่า
อ่า
ยังไง
เขาดันพูดลึกไปกว่านั้นว่าพี่รู้ทุกเรื่องของเรา
ใช่ อืม
เออ
เออ
ก็เลยแปลก
อืม
ว่ายังไงแล้วอยู่ดีก็เอาตัวเข้ามาช่วยเหลือเลย
ใช่
อืม
แล้วก็จะพาไปร้านปิ้งหมูย่างโชว์ตัวแล้วก็บังคับพูดแนวเชิงแบบว่าทุกคุณคุณนะ
อืม เออพี่ช่วยนะเออเราก็ต้อง
เออ
อืม
นี้เหมือนคือเข้าหาเยอะคนอื่นตอนเนี้ยเออ
เออ แต่ไม่รู้สิยังไม่ได้ความประทับใจจากฉันเท่าไหร่ฉันว่ามันแปลกๆ
เขาต้องมีจุดประสงค์เขาอยู่แล้วแหละ
อืม
เออก็ต้องรอ
เออ
ใช่แบบเข้ามาเพื่อหวังผลอะไรอย่างงี้ป่ะ
ดูเนาะ เออแล้วมีตัวละครสายฟ้าอีกตอน
อืม
อ่าฮะ
นี้จะจำได้แค่สองคนนะคือภูผากับสายฟ้าที่เขาพูดชื่อมาเนาะสายฟ้าก็จะแบบเป็นเล่นดนตรี
อืม นักดนตรีอ่ะ
แต่อย่างสายฟ้าเนี่ยประทับใจแต่แรกเห็นก็คือเรื่องของการข้ามทางม้าลายที่ตัวทิวเขาเลือกที่จะหยุดรถให้
ทำทำอะไรอ่า
อืม
คนข้ามทางม้าลายได้ข้ามไปให้เสร็จก่อน
ครับ
ใช่
แล้วก็เขาชูนิ้วด้วยปะเออ
อืมว่าแบบ
อืม
ยกให้อะไรเงี้ย
อืมเขาก็อาจจะประทับใจในตัวทิวตรงนั้นเออ
เอออะไรอย่างนี้แล้วก็มีเรื่องที่เขาเล่นดนตรีด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนไม่น่าจะมีเรื่องต่อนะที่เหมือนว่าทำยังไงให้เพลงของตัวเองแบบว่าดังๆ
อืม
ใช่ให้ตัวเองมีชื่อเสียงยอดฟ
เป็นที่รู้จักเยอะๆ
เอ้าใครจะ
อลเยอะๆ
เออ
ไปรู้อยู่เฉยเขาอาจจะไปดึงทิวมาถ่ายคลิปด้วยกันเป็นกระแสอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่
อะไรอย่างงี้อ่า อืม
เออหรือไม่ก็อาจจะได้ทิวเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง
แน่ เออ เออ
เป็นเพลงของตัวเองแล้วเกิดดังขึ้นมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมเพราะเขาบอกว่าต้องแต่งเพลงให้ดังๆใช่ไหม
อืม
เออแล้วก็เหลืออีกคนนึงมาใช่ไหมมาตอนแรกเลยป่ะ
ใช่
อืม
ที่มาตอนที่ทิวขับรถเข้ามหาลัยตอนแรกเลยป่ะที่มองอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ป่ะวะหรือคนเดียววะ
ฝั่งซ้ายมือตอนแรกอะเหรอ
เออแม่อีกคนนึงคือคนไหนวะ
ที่ผ่านที่ผ่านด่านรปภมาปะใช่ไหม
อ๋อ เอออีกคนนึงใช่คนเตะบอลป่ะวะ
จะมีคนที่สนามฟุตบอลใช่ไหม
อ่าคนนั้น
ใช่คนที่สนามฟุตบอล
ภูผาสายฟ้าแล้วก็น้องฟุก
อ่
อืม
เออ
าโอเคโอเคโอเคเออจะมีคนที่ใส่ฟุตบอลอีกคนนึงแต่อันนี้เหมือนน่าจะยังไม่มีความประทับใจอะไรกันเฉยๆเหมือนเป็นแบบว่ากวนกวนตีนกัน
อืม เออ กวนๆนิดๆอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ใช่
ก็เตะบอลส่งคืนให้ปกติเออแต่ก็ต้องรอต้องรอดูแหละว่าว่าสิ่ง
อืม อืม ยังไม่มีความสัมพันธ์มากกว่านี้เออ
อืมอืม
เออต้องคอยติดตามกันแต่ใดๆแล้วแต่ อี พี นี้ก็คือเคมีดีมาก
ดีมากฟอร์ดบุ๊กเล่นดีมาก
อืม
แต่แต่ด้วยความที่กิ๊ฟบอกแหละเขาเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
ใช่
อืม
สิบห้าปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นความแบบความธรรมชาติการเข้าซีนอะไรมันมัน
ความสนิทอืม
ครับ
ค่อนข้างที่จะโฟลว์อยู่แล้ว
ก็เวลาเราเห็นฉากเขาตีกันเราก็จะคิดว่าฟอร์ดบุ๊
ใช่
นั่นแหละ
ฟอร์ดบุ๊
กตลอด
ฟอสบุ๊ค
กเออ
น่ารักแต่แต่ชอบเคมีเรื่องของความแบบเวลาหยอดกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ
อืม
อืม
น่ารักน่ารักมาก
น่ารักมาก
โดยเฉพาะไอ้เรื่องประเด็นที่ว่าใครชอบก่อนเนี่ย
อืม
มันมันถือได้ว่าน่าสนใจ
น่าสนใจ
อืมใช่
เพราะว่าเอ่ออย่างตัวของทิวเนี่ยที่อยากเขาถามเนาะทำไมมึงแบบหลงทางทำไมมึงมึงแบบไม่ไม่โทรหาพ่อวะ
อืม
อือหือ
ทำไมเลือกโทรหาก่อนแต่เขาก็ใช้คำไปว่าก็เบอร์บ้านเมื่อก่อนเคยจำได้เคยโทร
เออ
ใช่
คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนตัวทิวบอกเอ้ยอ่ะเอ่อตัวอ่ะเขา
อืม
อ่ะ
ก็บอกว่ามึงจำได้เหรอวะกูไม่เห็นจำได้เลยทิวเขาก็แบบทำหน้าแบบนอย
อืม เออ แล้วเขาก็พูดว่าแบบเออมึงก็จำอะไรไม่ได้สักอย่างอ่ะเหมือน
มึงก็จำอะไรไม่ได้สักอย่างอ่ะ
ๆเออ
น้อยใจนิดนึงอะไรอย่างงี้เออ
อืมมันมันคือแต่การตัดพ้อนิดนึงเออ
เออแล้วเลยแบบอ่ะใครชอบก่อน
คือมันทำให้คือเขาทำให้เราเห็นทั้งสองตัวละครว่าต่างคนต่างจำอะไรของกันและกันได้แต่
นั่นน่ะสิ ใช่
อืม
ยังไม่รู้ว่าสรุปใครชอบใครก่อนหรือ
ชอบทั้ง
เริ่มชอบทั้ง
ทั้งคู่
พอพร้อมๆกัน
คู่เออ
อาจจะเป็นความรู้สึกแบบตอนเด็กไง
เออ
อ่าตอนเด็ก
ผูกพันผูกพัน
ใช่
ผูกพันอะไรอย่างงี้อืม
พอโตมามันมันเลยมันเลยกลายเป็นเหมือนแบบว่าเป็นสิ่งที่อ่ะอีกคนนึงอาจจะจำได้อีกคนอาจจะ
อืม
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 จำไม่ได้
อืม
พออีกคนนึงบอกว่าจำไม่ได้ปุ๊บก็เลยอาจจะนอยทั้งคู่ประมาณนั้น
ตอนนี้ยังเป็นอารมณ์แบบเพื่อนงอนเพื่อนอยู่ปะ
อ่า
เออเป็นเหมือน
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่
เป็นเพื่อนกันเพื่อนมากกว่าแต่แต่ชัดนะตัวอักอะตอนที่พี่ภูผาเข้ามาหานี่คือมองแบบอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เลือกที่จะไป
อืม แต่ตอนนี้คือแต่ตอนนี้คือใจเต้นแล้วไงก็เลยแบบอืม
แต่คิดว่าน่าจะเป็นทิวใจเต้นเพราะจังหวะเนาะเวลาแบบสตันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็น
อืม
ใช่
จะทิวจะสตันเยอะกว่าอะไรเงี้ยอืม
ทิวมากกว่า เออ แต่ก็ต้องรอดูแหละว่าจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้เหมือนประเด็นเรื่องใครคืออองชองเตนี่คือกำลัง
อืม
กำลังมา
มาแหละ
อืม
ก็ต้องไปรอติดตามมาต่ออีกทีใน อี พี หน้านะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ R Reaction ใครคืออองชองเตใน อี พี ที่สองนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ